สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเช้านี้ วันนี้นะคะครูนะจะมาสอนเราเรื่องเกี่ยวกับการฝนกระดาษคำตอบเนาะ เพราะว่าในอีกไม่กี่วันนี้การสอบปลายภาคก็จะมาถึงแล้ว นักศึกษาเตรียมตัวกันอย่างไรบ้างคะ
ผมอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วครับ
นี่
ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
หนูอ่านหนังสือมาแล้วค่ะ
หนูอ่านหนังสือมาแล้วค่ะ แต่หนูกลัวฝนกระดาษคำตอบผิดค่ะ
ดีมากค่ะทุกคนที่เตรียมตัวมา แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้ครูจะมาแนะนำการฝนกระดาษคำตอบที่ถูกต้องให้กับทุกคนเองค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะ เป็นก้าวแรกที่สำคัญนะคะ เด็กๆ สิ่งที่ควรเตรียมนะคะคือ 1. ดินสอ 2B 2 แท่งเนาะ เพราะว่าเผื่อกรณีที่ว่าดินสอหักเผื่อไว้สำรองนะคะ เด็กๆ 2 นะคะ ยางลบคุณภาพดีนะคะ ลบแล้วสะอาดนะคะ เด็กๆ 3 นะคะปากกาลูกลื่นนะคะ สีน้ำเงินหรือว่าสีดำก็ได้นะคะ เอาไว้กรอกชื่อหรือว่าเลขที่นั่งสอบหรือว่าข้อมูลอื่นๆนะคะ 4. บัตรนักศึกษา บัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่นะคะ เอาไว้ยืนยันตัวตนเนาะ 5. น้ำยาลบคำผิดค่ะ
ถ้าไม่ใช้ดินสอ 2B จะได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องตรวจกระดาษคำตอบ ตรวจได้เฉพาะแค่ดินสอ 2B เท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวเนาะลงบนกระดาษคำตอบนะคะ อย่างแรกนะคะ ใช้ปากกานะคะ เขียนกระดาษคำตอบตรงนี้ มีอะไรบ้างมาดูพร้อมกันเลยนะคะสกร.ระดับอำเภอนะคะอำเภอจุนนะคะ ต่อไปนะคะสำนักงานสกร.จังหวัดพะเยานะคะ ต่อไปนะคะก็คือเลขที่แบบทดสอบนะคะ ดูได้จากกระดาษคำถามนะคะ จะเขียนไว้ตรงข้างหน้านะคะ ต่อไปรายวิชาที่เราจะสอบนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะค่ะต่อไปนะคะก็คือระดับนะคะประถมม.ต้นม.ปลายนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเลขที่นั่งสอบนะคะ สามารถดูได้ที่หน้าห้องสอบนะคะ ต่อไปนะคะก็คือห้องสอบนะคะ ดูได้จากที่ตารางสอบนะคะ ต่อไปสนามสอบนะคะ ก็คือโรงเรียนจุนวิทยาคม หรือว่าพญารอวิทยาคมนะคะ วันและเวลานะคะ สามารถดูได้ที่ตารางสอบได้เลยค่ะ นักศึกษา ถ้าสมมติว่าเรากรอกตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วเนาะเรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่าค่ะ ต่อไปนี้ก็คือรหัสประจำตัวผู้เข้าสอบนะคะ ดูได้จากบัตรนักศึกษานะคะ หรือว่าใบเซ็นชื่อเข้าห้องสอบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือรหัสสถานศึกษานะคะ ดูได้จากตรงไหนก็คือดูได้จากกระดานหน้าห้องสอบนะคะ หรือว่าผู้คุมสอบเนี่ย จะเป็นคนเขียนที่หน้าห้องเองค่ะ นักศึกษาดูตรงนี้นะคะ ในใบกระดาษคำตอบนะคะ 1-2 เนี่ยจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ให้นักศึกษานะคะ เขียนตั้งแต่ 3 เป็นต้นไปค่ะ ต่อไปนะคะก็คือรหัสรายวิชานะคะ ดูได้จากวิชาที่เราเข้าสอบหรือว่าหน้ากระดาษคำถามค่ะ และนักศึกษานะคะอย่าลืมนะคะ ลายมือชื่อผู้เข้าสอบนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ ใช้ปากกาเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการฝนนะคะ ใช้ดินสอ 2B นะคะ ฝนที่วงกลมนะคะ ให้เต็มวงนะคะ ตามที่นักศึกษาได้เขียนหมายเลขลงไปนะคะ เช่น หมายเลข 6 ใช่ไหม เราก็มาฝนตรงเลข 6 ตรงนี้เลยนะคะ แต่ข้อระวังนะคะก็คือรหัสรายวิชานะคะ2ตัวแรกนะคะ จะเป็นภาษาไทยหรือดูให้ดีๆ แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ในการฝนกระดาษคำตอบเนาะ1นะคะ ฝนให้เต็มวงนะคะ ฝนให้สม่ำเสมอเนาะอย่าเลยนอกวงออกมานะคะ แล้วก็ห้ามฝนมากกว่า1คำตอบในข้อเดียวนะคะ
อาจารย์ครับถ้าสมมติว่าผมฝนเลยอ่ะจะเป็นไรไหมครับ
อาจจะทำให้เครื่องอ่านผิดได้นะคะ ดังนั้นค่อยๆฝนแล้วก็ระมัดระวังในการฝนด้วยค่ะ
ถ้าฝนเลขผิดต้องทำยังไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ใช้ยางลบลบให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยฝนใหม่ให้ถูกต้อง อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ ส่วนข้อระวังในการสอบนะคะ ห้ามพับกระดาษคำตอบนะ 2. ห้ามใช้ปากกาในการฝนคำตอบค่ะ 3. ตรวจสอบให้แน่ใจนะคะ ว่าฝนครบทุกข้อแล้วหรือยังค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการจัดการเวลาค่ะ 1. อ่านคำถามให้เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนเลือกคำตอบค่ะ 2. นะคะทำข้อที่มั่นใจก่อนนะคะ ค่อยกลับไปทำข้อที่ลังเลค่ะ 3. นะคะ เผื่อเวลา 5 นาทีสุดท้ายนะคะ เพื่อเช็คความเรียบร้อยนะคะทุกคน
วันนี้หนูมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะครู
หนูจะฝนกระดาษคำตอบให้ได้ทุกข้อเลยค่ะครู
ดีมากค่ะ จำไว้นะคะ การฝนคำตอบไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกครั้งนะคะ และอย่าลืมตรวจสอบก่อนส่งทุกครั้งด้วยนะคะ ครูขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบในครั้งนี้ค่ะ